ชุมชนตำบลดอนแก้วครับมีการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วและภาคีเครือข่ายนะครับดูแลและให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานครับ
การลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและติดบ้านถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้วร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วทีมแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่ได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่คนไข้จะเป็นสโตรกก็คือเส้นเลือดสมองแตกนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งคือญาติ ให้ความร่วมมือดีเป็นอย่างดีแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าเราจะมี ซี เอ็ม ภาคประชาชนด้วยซึ่ง สามารถเข้าถึงชุมชนได้อย่างแท้จริงมี caregiver ซึ่งสามารถเข้าถึง ในบ้านคนไข้ได้อย่างแท้จริงเวลาคนไข้เขามีปัญหาอะไรเขาก็จะ feedback หรือมาแจ้งปัญหาค่ะ มายัง ซี จี แล้วก็แจ้ง ซี เอ็ม แล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชุมชนเราก็จะตามติดตามลงเยี่ยมอาการหรือว่าปัญหาต่างๆที่เขาแจ้งมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ได้รวดเร็วค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงง่ายค่ะ
จากการลงพื้นที่สำรวจจำนวนผู้ป่วยทุกเดือนพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทำให้มีเครือข่ายภาคประชาชนเข้ามาร่วมให้การสนับสนุนเพื่อช่วยดูแลและให้กำลังใจผู้ป่วย
เราเรามีทีมทีมที่เป็น ซี จี นะคะที่ที่ดูแลพี่ตัวในส่วนตัวของพี่เองเนี่ยพี่ก็เป็น ซี เอ็ม ในการทำแผนการดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงให้กับ ซี จี ส่งแผนการดูแลให้ ซี จี ไปดูแลผู้สูงอายุ ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ชุมชนอีกที ชุมชนก็เป็นพวก caregiver ที่ช่วยหมอเนี่ยค่ะ แล้วอาการเป็นยังไง หมอจะบอกว่าเคสนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราก็ช่วยทางที่หมอบอกมา อย่างตัวอย่างเช่น เราให้เรากายภาพทางแขนหรือขา คนป่วยนี้เป็นผ่าตัดมา แล้วก็มีการช่วยล้างแผล ตัดผมให้ผู้ป่วยติดเตียง อย่างเงี้ยค่ะ
จากการลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลสุขภาพที่บ้านโดยทีมสหวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเข้าถึงบริการครบทุกครอบครัวและญาติผู้ป่วยสามารถดูแลผู้ป่วยร่วมกับเจ้าหน้าที่ได้ลดภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยเรื้อรังทำให้ผู้ป่วยและญาติมีกำลังใจที่ดีในการรับการรักษาต่อไป คนธนัทบัวงาม ณัฐนันท์ปัญญา NBT เชียงใหม่รายงาน